คำแก้ว สิไปไสนั่นลูก ข้อยว่าสิไปตามคุณทศพลจ้าแม่ ปล่อยให้เพิ่นอยู่กับลำเจียกมาสองคืนแล้ว ข้อยเป็นห่วงเพิ่น คือได้ข่าวว่าอีลำเจียกมันตบเจ้าบ่แม่นบ่ ไปผู้เดียวสิสู้มันได้บ่ลูก บ่เป็นหยังจ้าแม่ คำแก้วเอาตัวรอดได้ ลำเจียกมันบ่กล้าเฮ็ดหยังรุนแรงไปกว่านี้ดอก คำแก้วบ่อยากปล่อยคุณทศพลไว้ผู้เดียว คนที่ถูกเสน่ห์ยาแฝดมันมีอันตรายถึงชีวิต ข้อยเป็นห่วงเพิ่น แต่ว่าแม่ได้ข่าวว่า เขาสองคนสิย้ายไปหมู่บ้านนาคหนีมื้อนี้ แม่นบ่แม่ ข้อยต้องฟ้าวไป ก่อนที่อีนางลำเจียกจะพาเพิ่นไปหม้องนั้น ถ้าข้ามแม่น้ำไปได้แล้ว ข้อยบ่รู้สิไปตามจั่งใด เอาซั้น ฟ้าวไป ฟ้าวไปแล้วก็ฟ้าวมาเด้อ ถ้าตามแล้วเขายังบ่กลับมาก็กลับมาตั้งหลักอยู่บ้านซะก่อน จ้าแม่ ข้อยจะไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย กรรมหยังน้อของคำแก้ว จึงมาพ้อคนแบบลำเจียก ชีวิตคู่สิได้มีความสุขก็บ่มีจักเทื่อ ผิดโยนลูกอีหลีนี่ เฮ้ย ไปหาทำบุญก่อน อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรของคำแก้ว ไปเถาะคุณทศพล เรือมาแล้ว เฮาสองคนย้ายหนีจากอีนางคำแก้วไปตั้งหลักอยู่หมู่บ้านนาคหนี มันตามเฮามาบ่ได้ดอก อีนางคำแก้วมันเป็นงูผี งูผีข้ามแม่น้ำนี่มาบ่ได้ บ่ต้องห่วงบ่ต้องย้านมันนำเฮามา ปะ ไปกันเถาะคุณทศพล อุ๊ย อีนางคำแก้วมันมาคุณทศพล ลำเจียก เจ้าสิพาคุณทศพลไปไส อีนางคำแก้ว ยังตามมาอยู่เนาะ ผู้ชายเขาบ่มักแล้ว ลำเจียก มันบาป รู้อยู่บ่เฮ็ดเสน่ห์ยาแฝดน่ะ ปล่อยคุณทศพลไปเถาะ ว้ายยังบ่เศร้าเว้าแบบนี้อยู่อีนางคำแก้ว อยากโดนดีแม่นบ่ ข่อยมีแหวนพิรอดอยู่นิ้ว อยากตายแม่นบ่อีนางคำแก้ว คุณทศพล ลำเจียกสิพิสูจน์ให้เบิ่งเด้อว่าอีนางคำแก้วมันเป็นงูผี แหวนพิรอดนี่ลำเจียกได้มาจากพ่อ คันคนธรรมดาถืกแหวนนี่สิบ่เป็นหยัง แต่ว่าคันอีนางคำแก้วมันเป็นงู มันสิออกฮ้อนออกฮนแล้วก็กลายเป็นงู ลำเจียกเจ้าสิเฮ็ดอีหยัง มา นางคำแก้ว ลำเจียกจะทำอะไรอ่ะ ลำเจียกสิเอาแหวนใส่โตอีคำแก้ว คุณทศพลรอเบิ่งเด้อ ลำเจียกอย่าเด้อลำเจียก ฮือ นางคำแก้วกลายเป็นงูซะ โอ๊ย โอ๊ยลำเจียกอย่าเฮ็ดข่อย โอ๊ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน คำแก้วคำแก้วเป็นอะไรอ่ะคำแก้ว โอ๊ยฮ้อนฮ้อนเหลือเกินฮ้อน โอ้คำแก้ว คุณ คุณเป็นงูจริงๆ โอ้ยคุณทศพลลำเจียกกับหัวก็เคยเห็นนี่ล่ะคนกลายเป็นงูอีนางคำแก้วมันเป็นงูอีหลี ไปคุณทศพลเขาต้องฟ้าวหนีไปไปคุณทศพล คุณทศพล ถ่าคำแก้วก่อนรอคำแก้วก่อน คุณเป็นงูจริงๆคำแก้ว ไม่เอาแล้ว ผมรักลำเจียกคุณก็ไปตามทางของคุณเถอะคนกับงูรักกันไม่ได้หรอก คุณทศพลอย่าฆ่าเว้ากับมันฝ้าวลงเรือไป คุณทศพล คุณทศพล คุณทศพลรอคำแก้วก่อนคุณทศพล ฮือ ข่อยคือกลายเป็นงูแบบนี้ ข่อยก็บ่อยากเชื่อว่าเจ้าของสิกลายเป็นงูเจ้าแม่นาคีซอยข่อยแน่ข่อยบ่อยากเป็นงู คุณทศพล โอ้ยมีแม่น้ำขวางกั้นข่อยนำเข้าไปบ่ได้ ชาตินี้คือมีกรรมแท้ ฮือ